สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับช่องแหวนแหวน
น้องน้ำเพชร ชาแนล
วันนี้เรามาเล่นเป่ายิ่งฉุบแพ้ปะแป้งนะคะทุกคนเอาปรับกล้องหน่อย โดนปะแป้งนะคะ จะให้อีกฝ่าย คนที่ชนะนะคะ ก็จะให้คนที่ชนะปะแป้งเป็นยังไงก็ได้ค่ะ ตรงไหนก็ได้ของส่วนตัวนะคะ นี่แขนขาไม่เอานะคะ ไม่เอาขานะ ไม่เอาขานะ เอาหน้าคอแขน โอเค เอาแค่นั้นนะคะ มาเริ่มเลยละกัน
มา
อย่ายิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
อย่ายิงยาวกับกระเป๋ายิงฉุบ
เอาทุกคนเริ่มมาแบบนั้นก็โดนเลยเหรอคะ อ่ะ นี่นะคะเราใช้เป็นแป้งแคร์ เอากลับหัว เอ้ยกลับด้านไม่ใช่อ่ะ เทข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งวาดรูปอ่ะ
นี่ เป็นยักษ์ เป็นยักษ์กันเลยกัน
วาดทีหนึ่งสามรอบนะคะ วาดทีหนึ่งสามรอบนะ นี่สองแล้วสองแล้ว รอบที่สามโอ้โหตาย พอนะคะ มานะคะ อันนี้ ทาขาไป ไม่ได้ก็เก็บไว้ก่อน <laughs> ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
กระเป๋ายิงฉุบ
เราชนะนะคะทุกคนแบบชนะนะคะเย้ มาค่ะทุกคนความแค้นของเราบังเจิด ดูนะคะทุกคน อีกสองรอบใช่ไหมคะก็ ลองดูกล้องลองดูกล้อง ความแค้นนะคะ ไม่ต้องพูดมายายิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบอ้าวไม่น่าออกเลยอ่ะ ทำไมไม่ชอบออกทำไมน้ำเพชรชอบออกกันไกลอย่างเดียวอ่ะ
เอาใกล้ๆสองครั้งแล้วเนี่ย
สามแล้วมั้งเนี่ย อะไร
เดี๋ยวเยอะๆหน่อยหน่อย พอแล้ว
ดูน้องแกแหวนแหวนอ่ะ อ๋อสามรอบอันนี้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้วางไว้ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยังยิงเอากระเป๋ายิงยุบ
เอาบอกว่าอย่าออกแรงกันไกลอ่ะทา คุณผู้ชมคะวันคลิปนี้ต้องสงสารแหวนแหวนแล้วนะคะทุกคน ฝันก็ไม่มียังจะหัวเราะอีกไปเร็ว อีกสอง หัวเราะอยู่นั่นแหละเร็วๆรอบที่สาม
โอเค เหลืออีกหนึ่งรอบ
โอ้ยมันต้องกดขนาดนั้นอ่ะ สองรอบนี่มันสองงั้นไปก่อนเลย แป้งร่วงบนกระเบื้อง
พี่แม่
โอ้คลิปนี้ต้องสงสารแหวนแล้วนะคะทุกคน
สงสารน้องน้ำเพชรด้วย
ถ้าสงสารแหวน ถ้าสงสารแหวนก็ กดหนึ่งนะคะทุกคนแต่ถ้าสงสารน้องน้ำเพชรก็กดสองนะ
มาเพื่อน
มา อย่าออกแต่กันไกลนะ
อย่า
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
อย่ายิงยาวกับกระเป๋ายิงจุบ
เย้
เอ้ยได้ออกกระดาษเลย
เอาแค่นี้พอไม่อยากรังแกเด็ก แต่ดูเอา อย่า
ทาเป็นแบบนี้
เราไม่อยากทานหน้าแล้วนะคะทุกคนเอาแขนมา
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวรอบที่สาม คอสักหน่อย เราแบบไม่มีแป้งที่แขนคอเลยนะคะหน้ามี ดูให้คุณผู้ชมดู ไม่ได้ทาเยอะนะคะเพราะเรา รักน้อง ฉันดื้อกระตีค่ะ ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ บอกว่าอย่าออกเด็ก
แต่
ไกลไกล
แม่ก็จะได้อยู่
ก็ใช่ก็บอกอยู่ เข้ากล้องด้วยดิ เข้ากล้อง รอบที่สอง ที่สาม
โอ้
เราแขนนะคะทุกคนโอ้ยังขาวอ่ะ โอ้ยนั่นก็ไกลเกิน
เห็นแป้งชัดๆแล้วใช่ไหม ดูดิแมงวันตอมหน้าไปหมดแล้ว
ไม่ใช่แมงวันนะมันไม่ใช่แมงวัน
มา
มาทุกคนค่ะวันนี้อยากให้ทุกคนคอมเมนต์ค่ะโอ๊ยอย่าบังเสียงดิอยากให้ทุกคนคอมเมนต์นะคะว่า อยากให้พวกเราสองคนเนี่ยทำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะข้างล่างเลยนะล่างสุดเด้อ
ก็ได้บอก
มาได้มา
ไม่ใช่ว่า
สำหรับวันนี้เราก็พอแค่นี้นะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย